พบจะไผ
อายโอ้อายหมู่อายคู่อายบัด
นี่แหละเพิ่นว่า
อยากลี่ไปบาดนี้
ไผพบจังเห็นไผเป็นจังเพาะ
อืม
ป๊าดโต
ไปพบเห็นไปเป็นจังพ่อเป็นแบบนี้นะ
พบจังเห็นไผเป็นจังพ้อ
อืม
พ่อน้องแพทย์อึ้งหรือบ่
อืม
อึ้งเลย
ขนาดพ่อน้องแพทย์มาครั้งแรกได้นี่
แม่น
เชิญสิข่อยมาเกือบสมือพ่อน้องแพทย์ข่อยอึ้งแฮง
อืม
อืม จึง
แล้วดีใจได้จุ่มเฮามาให้กำลังใจนี่
เจ้าฮู้จักบ่อันพ่อเฒ่าพาย
อืม
บ่ฮู้เนาะ ลาวก็ถึก
ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน
สถานะสถานการณ์เดียวกันกับเจ้านี่แหละเมียเราปะ
อืม
เมียเราส่ง
แต่ก่อนน่ะพ่อเฒ่าก้อนพร้อมแต่ก่อน
อืม
เออแต่ก่อนพ่อเฒ่าก่อนพ่อ
อืม
เราให้เมียน้อยแล้ว อายุสิบหกสิบเจ็ดปี
อืม อืม
ไปพบจังเห็นแล้วนั่นก็ได้
ไผพบจังเห็นไผเป็นจังพ่อแหละนั่นก็ได้
มันจะพบบ่จะเห็นเหรอเป็นแบบนี้
เอ อต่อ
เอานักลูก
นักหมู่
เอาแล้
นักหมู่นักโลกนักนัก
วพ่อเพชร นักหมู่ดินี่
นักหมู่นักคนหมู่ฮอดคู่อายหมู่เลย
มันทักโม อ่าต่อ
เออเอาคักพระเจ้ามาวันนี้ก็ยังอายเลย
อายเนอะไรแต่ข่อยมา
อาย
อาย
เกือบ
ข้อยเห็นอะไร
เลย อายเลย อายนะเฮาเป็นคนบ่คือหมู่
โอ้ยจะอายน้องนุ่งลูกเดี๋ยวจักมานี่ฮอนี่เพิ่นเร่งนะฮะ
ไป มานี่ก็เร่งตั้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 งจะก็ไปแล้วบาดนี้
เป็นอะไรอย่างเร่งอะนะ
โอ้
เออ
เฮ็ดให้เจ้าบ่
เฮ็ดไส้เฮาบ่มีกำเอง
อ๋
อ่
คือ
อ
าเตะ
เฮาบ่มีเขาจะเฮ็ดไส้
เจ็บใจเด้เนาะพ่อแพทย์เนาะ
เจ็บใจขนาดบาดนี้
มานี่ก็เฮ็ดจะก็ไป นี่เห็นบ่กินนี่มาห้องมาตะไกลเห็นบ่ห้องไผฮะ
มาได้ก็
เร็วบ่บ่มีคนนี่เห็นบ่เว้าใส่เฮาฮะ นี่
อืม
แท้ที่แท้น่ะ
แล้วบ่ได้ยินมันจะห้องมานะเออเจ้าห้องใช่ไผคนบ่มีมันซ้อเฮาอยู่นั่นนี่
อ๋อโอเคพี่น้องเนาะแต่ไหนก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ท่านหมอเอ้ย
เออ
ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
เอาขึ้นแล้ว
อ่าต่อ นี่พี่น้องเอ้ย แขกคนเมื่อเลยเด้เมื่อกี้นี่ อืมเพิ่นมาซักยาถึงที่
อืม
เนาะท่านหมอเนาะ
อืมมาสักอะไรนะ
โดยสบายดีเด้อท่านหมอเด้อ
อ่าสบายดี
โดย อ๋อต่อ ท่านหมอ เจ้า
อืม
ได้เท่าไหร่เพิ่นมาซักยากินนี่
สักสามเข็มเอา สามเข็มนั่นคนถามว่าเอาเอาน้ำเท่าไรคนถามว่า
อ่า
เอาว่าแล้วอ่ะจะให้ทำไร เอา คนบอก มืออื่นเด้อ
เพิ่นเซ็นไว้
อืม
อ้าวสักสามเข็มบัดเซ็นไว้ซ้ำ ยังบ่ทันได้เงิน
ยัง
เหงาเลยบ่พ่อแพทย์
เหงาเลยเจ้าก็ได้
เดี๋ยวบอกว่า เอาน้ำเท่าไรเดี๋ยวผมบอกท่านว่าอะไรได้ป่ะมืออื่นเด้อ
เออตะ
ยา
หมูดบอก
เจ็บแอว เจ็บแอว
เพิ่นเจ็บเอว
เจ็บแอว พวกคนบ้านตรงไหนพวก
อืม เป็นแนวนั้นเพิ่นบ่ได้ปลอบใจเจ้าแน่บ่
บ่จักตามนั้น
ชมตาเบิ่งเพิ่นบ่เห็นคลิปเห็นหยังเนาะเพิ่นบ่จัก
เออบ่จักบ่จัก บ่จักว่าสภาพการเป็นแบบใด
เออโต
เย็นๆมันนี่
ปาโต โออิชิเรียนสลาอยู่
อืมเพิ่นนั่นแหละมาซื้อ
เจ้ามักกินโออิชิบ่
เออกินอันนี้นะเพิ่นมากิน
เออ
ไปขึ้นไปหาท่านหมอกันเลยพี่น้อง
น้ำขาวเจ้าบ่กินบ่
ได้ยินข่าวว่าต่ำ
อืม
น้ำกาวหงข้าว
ยังว่าแล้วบ่ทันเคยกินซื่อ
เหล้าขาว
อ๋อ
เออบ่บ่กิน
เอาจัดให้เลย
เออ
ขาวหงข้าว
กินได้บ่รุ่นดำนี่
เออเออได้อยู่
อ่าจัดจัดจัด
อ้าโตกินโออิชิชุมื้อชุมื้อพู้
อืม อืม
อ่ะสบายดีก่อนท่านหมอ
สบายดี
บ่ได้เอ็นมาโดนพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึง
แม่น <laughs>
อืม
กินกินกินท่านหมอ ท่านหมอค่อยสิว่าจะบ่อยากได้ฮะ
มื้อหน้าบ่ซื้อมาได้เนาะ
เพิ่นเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นบ่จักว่าสภาพการเป็นแบบนี้นะเราแต่บ่คงบ่ได้เว้าสู่เราฟังดอก
แม่นแล้ว
อืม
อืม
เพิ่นว่ายังอยู่นำเมียอยู่ตามเบิ่ง
ผู้เพิ่นมาชักยาแค่นี้บ่
แม่นแล้ว
อืมเพิ่นได้ถามบ่ลูกเมียอยู่ไปทางใดเพิ่นบ่ถามบ่
บ่เพิ่นบ่ถาม ถ้าเพิ่นถามคือคือย้ายมาอยู่พี่เท่านั้น
อ๋อ เออคือย้ายมาอยู่พี่
อืมมาดิ
ถ้าเพิ่นถามนี่สิจุกอีกได้บ่นี่
เพิ่นถามคือย้ายมาอยู่พี่แล้วบ่บ่บ่ตอบซ้ำนะ
ถามดูว่าเราเอาเงินมาได้ใส่แต่งเมียนะเชื่อไพ่ดูได้เจ้าคนได้ยินนะ
อ๋อ เออเอาเงินมาได้ใช้แต่งเมียน่ะ
ขายตู้ขายเต้นขายไม้ไปแล้วนั่นแหละ หาไม้ได้ก็ซื้อตู้
ขาย ตู้
อืม
ตู้ไหน
ตู้เพลงซื้อขายขายดนตรีนะแต่ก่อนื
อ มโต
แต่ก่อนเรารวยได้พ่อน้องแพทย์
เออไหน มันไม่จะเป็นวันนี้แต่ก่อนนะนะฉันเขาก็มาเอาแล้วเนาะ
เออ เจ้ามีเงินแต่ก่อนเนาะ
มีเงินแล้วแต่ก่อนมีเงินหาเอาไม้ไปขาย อยู่ในเมืองนะแม่นเบิดนะฮะอย่างแม่นเบิดส่งเราก็มีเงินมีคำขึ้นมาตะกี้เพิ่นจะได้เอานะ
บาโต
เอาแล้วมันตกถูกได้ยากแบบนี้เขาก็ทิ่มบ่มีเงินมีคำ
น่าสงสารบ่พ่อน้องแพทย์
สงสารท่านหมอ
เหลือเกินติ
แม่น อืม
ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้อง
ลุงป้าเพิ่นจังว่าหลาน
อืม
เนาะ
แม่นบ่ทันบ่
แม่นเลย
ฮะดิ ท่านหมอ
ตกในสภาพการแบบนี้เรา
บ่มีไผว่าพี่ว่าน้อง
บ่ฮอดบ่ถามบ่มีไผถามไผเอ่ยหยังเลย
อืมไปไสก็จักอาย
อายหมู่
หานเด้
ไปใส่ก็อายหมู่อายโอ้อายหมู่อายคู่อายบัด
ไผพบจะไผ นี่ล่ะเพิ่นว่า
อยากลี่ไปบาดนี้
ไผพบจังเห็นไผเป็นจังเพาะ
อืม
ปาดโต
ไปพบเห็นเป็นจังพ่อเป็นแบบนี้นะ
พบจังเห็นไผเป็นจังพ้อ
อืม
พ่อน้องแพทย์อึ้งหรือบ่
หมู่
อึ้งเลย
ขนาดพ่อน้องแพทย์มาครั้งแรกเด้นี่
แม่น
เชิญสิข่อยมาเกือบสมือพ่อน้องแพทย์ข่อยยังอึ้งแฮง
อื ม
จึ้ง
แล้วดีใจได้จุ่มเฮามาให้กำลังใจ
เจ้าฮู้จักบ่อันพ่อเฒ่าพาย
อืม
บ่ฮู้เนาะ ลาวก็ ถึก
ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน
สถานะสถานการณ์เดียวกันกับเจ้านี่แหละเมียเราปะ
อืม
เมียเราส่ง
แต่ก่อนน่ะพ่อเฒ่าก้อนพร้อมแต่ก่อน
อืม
เออแต่ก่อนพ่อเฒ่าก่อนพ่อ
อืม
เราให้เมียน้อยแล้ว อายุสิบหกสิบเจ็ดปี
อืม อืม
ไปพบจังเห็นแล้วนั่นก็ได้
ไผพบจังเห็นไผเป็นจังพ่ออะไรนั่นก็ได้
บ่จะพบบ่จะเห็นหรอเป็นว่าไง
เอ อตกตกสภาพการเดียวกันเลยเราก็ได้
สภาพกับใครอยู่เพิ่นยังว่ามีลูกมีเต้ามีครอบมีครัวมีเฮือนมีชานอยู่ใครแน่
ลูกเราก็หนีหมดแล้วไปเฮ็ด
เออ
เวียกเฮ็ดงานหมดแหละ อยู่น้ำลานเรานะ
โอ้ยหล่นแห้งนะอย่าว่าหล่นลืงดินครับ
อ ม
คือหมังม่วงนี่เนาะ
หล่นแบบม่วงๆมันสิเละเมื่อใด
จ้ะชีวิตคนคือหมังม่วงพอน้องแพทย์
จักสิได้มื้อใด
เรามือมันคึด คึดได้คึดอยู่ไปนี่ก็
เอาตรงๆได้พอน้องแพทย์เจ้าเงินบ่ชีวิตคนคือหมังม่วง
อยู่ไปนี่ก็
เงินได้ข่อยกะ
เป็นไปได้จังไร
แม่น ชีวิตคนคือบักม่วงนี่
หล่นปุ๊ลงดินเนี่ยมันสิเละเมื่อใดมันสิเน่าเป็นเมื่อใดมันสิเปื่อยไปเมื่อใดแล้วบ่จัก
ป๊าดโต
น่าสงสารพ่อน้องแพทย์
แม่น
นี่แหละไปพบจังเห็น ไปเป็นจังพ่อเนาะท่านหมอ
อืม
กินกินกินท่านหมอกินกินกินก่อน
ยกรถยกรถ
เนี่ยมันรักษาสุขภาพอะเนาะ
แม่น
ไม่ว่ากิน
อยู่ไปแบบนี้นะมีบนเพิ่งบนเอง
คนมาก็ถามว่าเป็นหยังขึ้นย้ายมาอยู่นี้บ่
ตอนนั้นมันถาม
แสดงว่าเขา
อืม
บ่จักหรือว่าเขาอยากเว้าได้ฮะ
ยังบ่ยังบ่จักยังบ่ฮู้ยังมาเย้ยเจ้าบ่จัก
ครับเขาบ่ฮู้ บ่เขาบ่ฮู้มันบ่ฮู้คนดงในพุ
เขาบ่ฮู้ เอ
โอ้ไปว่าในคลิปเขาออกอันนี้น่า
อตะ
อืม
สิฮู้นะแต่ว่าเขาอยากเย้ยนะ บ่ชงดอกเนาะท่านหมอบ่ชงฮู้ดอกเนาะ
บ่ฮู้ดอก บ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดนะ
อืม
ฟังเบิ่ง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้หั่นตั้งเธอก็คิดตั้งเธอก็คิดเฮาคิดดีก็กว้างอยู่ใจนะ
อ๋อ
เฮาคิดนะคิดนั่นคิด
เฮานักลูก
หนักหมู่
เอาแล้
หนักหมู่หนักโลกหนักหนัก
วพ่อแพทย์นักหมู่ดินี่
หนักหมู่หนักฮอดหมู่ฮอดคู่อายหมู่เด้
ทักโม อาตะ
เออเอาคักที่เจ้ามานี่ก็ยังอายเด้
อายแล้วเลยแต่ข่อยมา
อาย
อาย
ข่อย
ข้อยได้ไหน
เด้ อายเด้ อายนะเฮาเป็นคนบ่คือหมู่
โอ้ยจะอายน้องนุ่งลูกหลานมาพี่
แม่นบ่สิอายแนวใด
อืมอาย อืม
น้องๆลูกหลานมาบ่ต้องอายดอกเจ้าก็ได้
อายเฮาเป็นคน
บ่สิอายได้ข้อยแนวใด
เป็นคนบ่คือหมู่อาย
คนบ่คือหมู่ละอายแล้วบ่ได้นี่ท่านหมอ
อ
อายเด้อายฮอดคนบ่อยากไปทำใดบ่อยากออก
ืม ได้มาเอิ้นเจ้าอีกวัน
อืมท่านหมอมาแล้วเด้อน่ะ
แล้วได้สิถามนะ
ฮะ
แล้วได้สิถามว่ากลายเป็นมันชุมนี้ก็ดี
กายเฮือนก็บ่ถามอีก
บ่แล้วบ่เบิ่งซ้ำ
อืม
คนกายเฮือนก็บ่ถาม
บ่ถามได้
ขี่รถจักรมานี่ฮอดนี่เพิ่นเร่งได้ฮะ
มานี่ก็เร่งตั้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 งก็ไปแล้วบาดนี้
เป็นจังไดจังเร่งอะนะ
เออ
เฮ็ดให้เจ้าบ่
เฮ็ดไส้เฮาบ่มีตามเอง
เอ
อ
คิด
อ
าตะ
เฮาบ่มีเขาจะเฮ็ดไส้
เจ็บใจเด้เนาะพ่อแพทย์เนาะ
เจ็บใจขนาดบาดนี้
มานี่ก็เอ๊ะจะก็ไป เห็นบ่กันนี่มาห้องมาตะไกลเห็นบ่ห้องไผฮะ
อืม มาได้กัน
เร็วบ่บ่มีคนนี่เห็นบ่เว้าใส่เฮาฮะ
อืม
แท้ที่แท้น่ะ
เรียกบ่ได้ยินมันจะห้องมาน่ะเออเจ้าห้องใช่ไผคนบ่มีมันโทรเฮาอยู่นั่นนี่
แม่น
ก็กายเลยฮะ
จักร้อยก็บ่ได้จักเรา
อืม
อืม ไหน
โดย
มันก็หมู่ แต่ว่าแล้วก็
หมู่เฮ็ดใช่เนาะ
เฮาบ่มีแล้วหมู่เฮ็ดใส่เฮา
หมู่เฮ็ดใช่โลดคันบ่มีนี่
หมู่เฮ็ดใส่แล้วมันมันต่ำเฮาบัดนี้
โอ้ย ต่ำบ่
ต่ำเลย
อ๋อตัว
พ่อ
ต่ำเฮา
พ่อน้องแพทย์อันอีตนท่านหมอบ่
มีต้น อึ้งเลยข่อยเดี๋ยวนี้
แต่มัน
อืม
บ่จักแนวว่าแนวว่าบ่จัก
คือเห็นเจ้าอั่น มื้อมื้อนั้นคือเห็นนอนลงในนี่บ่มื้อน่ะ
เออนอนแล้วมันแห้ง
มันต่ำแฮงบ่
ต่ำแห้งนอนไหน
โอ้ต่ำในไรอั่นมื้อนั้นน่ะลองลองเล่าเบิ่งดู
เราเห็นอยู่เนาะ
ลองเฮ็ดเบิ่งดู
แม่น
ต่ำแล้วมัน หมู่กะเบิ่งหมู่เบิ่งคู่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งหยังกะ หมู่กะ บ่ได้เอ่ยหาเฮา
อืม
ไปงานดองมื้อนั้นกะ
บ่ฮอดนะ
บ่ฮอดไปบ่ฮอดละอายบ่
บ่ได้ฮอดบ่ได้ฮอดเจ้าบ่
เพิ่นฮอดอยู่เฮาไปบ่ได้เงินก็บ่มีบัดนี้ย่างไปฮอด ฮ้านเวียด
ต่ำซ้ำ
ย่างไปฮอดเวียด เขาขี่รถกับลูกกับเมียเขาเยอะย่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 า มีน้อยผู้หนึ่ง ไปใช้ถามเขาว่าใหญ่ก็ได้อะ อืม หมู่ก็ ว่าบ่ได้ก้มแหงต่ำเลยก้มหน้าลัดเข้าป่า ไปวัด กินข้าวแล้วก็มา
เออต่ำแฮงเนาะ
ต่ำแหงแล้วอายหมู่บัดคุมื้อนี่อายหมู่ได้เด้ อายหมู่ หมู่นิดหนึ่งเฮานิดหนึ่ง
อืม
คนอยู่แต่บ่คือกัน
คนก็บ่คือคน
คนบ่คือคน
ว่าซั่นซะ
หมู่บ่คือมีบ่อนเพิ่งบ่อนอิงมี อันหลายอันหลายอย่างบัดเฮาบัดบ่มีหยัง
อืมเจ้าโทษหยังนี่แบบว่าเจ้ารู้สึกว่าโทษหยัง
ฮะ
รู้โทษชะตากรรมบ่หรือว่าโทษหยัง
บ่ได้โทษหยัง
บ่ได้โทษหยัง
บ่ได้โทษ
โทษตัวเองบ่
อา
โทษตัวเองโทษตัวเองเออเฮาชั่วนะ
โทษตัวเอง
อืม
โอ้แล
เฮาชั่ว
อย่าเว้าฉัน้
ว
อย่าเว้านั่นนะท่านหมอเอ้ยเฮาคนผู้ชายอกสามโศก
เฮาชั่วเกินนะ อืมชั่วเด้ ก็สิชั่วในคุบไหนก็บ่มาคว้าไหนก็บ่ได้
อืม
สิ บัดคุมื้อนี่แหละนี่
อืม
ผ้าห่มก็บ่มีหยังก็บ่มีอะไรก็มีอยู่แต่ตัวโกโหนั่นน่ะสิอยู่ไปบ่ได้
มีหยังก็บ่มีเนาะ
เออบ่มีสิอยู่ไปได้ได อยู่ไปนักโลกหมู่บาด
อ้าว
ไหน
สร้างว่าแท้นักโลกบาดนี้
อย่าไปเว้าแบบนั้นเนาะ
แม่น
อัศจรรย์อัศจรรย์ว่าซั่นอัศจรรย์ตัวเองว่า
อาจจะ
เฮาสิสิ
อาจจะจันใจบ่
เฮาสิคืนไปนี่บัด อ้า เฮานี่ อยู่ไปนี่ ก็ สิกว้างสิขวางบ่หรือว่าสิบ่กว้างบ่ขวางบ่สิ้นสุดคิดนั่นน่ะนะ
อ่าโต
เออ บ่อยากสิ้นสุด แต่คันแม่นว่าเฮานี่คิดนิดนึงคิดนิดนึงว่า
อืม
อ่ะ ยาแล้วในโลก
อย่าแล้วเนาะ
ยาแล้วในโลกนี่คิดนิดนึงนะ
เออตัว
อย่าเฮ็ดจั่งใด
เมียก็ส่งเมียก็ปะเนาะ
อืม อืมมีก็ส่งมีแต่ว่าจะยาเลยในโลกนี่คิดนึงว่าชวาดแต่หมู่จัก
ได้
จักผิดหยังจักไม่ได้นะ
ได้น้อยไปจัก
ยังว่านี่แหละสินั่นนี่ก็บ่เฮาก็บ่รับแล้วธรรมดา
ละเทื่อนี่แล้วบ่
เออละใดนี่แหละเฮาก็แก้ตัวเลย
อ่าตัวละเทื่อนี่ได้
อืม อืมแก้ตัวแล้วเนาะก็บ่แม่นสิว่าสิบุกสิบืนปานนั้นนะเออ
อืม ย้านบ่เกี่ยวกับเรื่องนั้น
อย่าบ่เกี่ยวเนาะ
เออบ่เกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอก
เออ
บ่เกี่ยวกับหมู่บ่มักแล้วนะว่าจังซั่นนะ
เว้าง่ายๆซะหมู่บ่เอาเฮาแล้วซื่อ
อืมอืมหมู่บ่เอานะหมู่บ่เอาซื่อ
อื
แล้วมาตกในสภาพการแบบนี้มันก็ไผพบจังพ้อนะ
ม
ๆถ้าเห็นเป็น
อืมไผไผเป็นจังเห็นนะอันนี้ซะ
พูด
อืม
หักบ่
ว่าว่าบ่คิดมันบ่จำนะเอาว่าบ่ได้คิดแล้วก็บ่ได้มีโรคหยังดอกที่ติดของในกระตนกระโตบ่มีบ่มีพยาธิหยังดอกแต่เฮามันคือ
แบบว่าเจ้าลองเล่าแบบว่าตัวใดมันต่ำใจเจ้าแท้อะนะแบบว่าเฮ็ดให้เจ้าจนน้ำตาไหลอะนะตัวใดแน่ลองเล่ามาเบิ่งดูบางเทื่ออ่าลูกหลานสิปลอบใจหรือว่ารับฟังหั้นนะสิแบบมัน
อืม อืม
อันนี้แบ่งเบาไปนำเด้
อืมต่ำใจแฮงนี่นะ
แม่น
ต่ำใจย้อนอายหมู่เลยแฮง
อายหมู่
อายหมู่
เฮาบ่มีรถจักร
อ
อืม
เนาะ
า
อืม
บ่มีรถจักร
อายหมู่
ถ้ามีรถจักรนี่บ่อายบ่
เออเฮาก็สิพื้นโตไปได้อยู่สิพื้นโตไปนำบ้านนำเมืองนำหมู่นำคู่อยู่
อืม
หมู่คือสิบ่ดูถูกเฮา
เออหมู่คือสิบ่ดูถูกเฮาปานใดอันนึงอันสองมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหมู่ก็สิว่ายหน้ามาเฮาแหน่เล็กน้อยคิดนะ
เฮามี
อ๋อ
คิดนิดนึงหั้นนะ
เฮาก็สิมีเมียแหน่
อืมเฮาก็สิจิตใจเฮานี่ก็สิชื่นชมขึ้นไปเต็กบาดนี้
อืม
นะ
อ่ะ
คิดอายหมู่แฮงที่สุด
เอฟซีต้องซื้อรถจักรให้เราแล้วบัดนี้เนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
ก็สิมีใจยิ้มแย้มแจ่มใสนำบ้านนำเมืองนำหมู่นำผู้หมู่ก็คือสิฮ้องเฮาและหมู่คือสิเอิ้นเฮาหมู่ก็คือสิบ่ฮีที่ตมชมเฮาปานใดหั้นนะหมู่คือสิบ่เกลียดเฮาหมู่คือสิบ่เฮ็ดให้เฮาปานใดแล้วเครียดตัวนี้น่ะมันต่ำใจตัวนี้ทุกข์ยากกระดอเฮานี่นะเออเออแฮง
อืม ตามใจแรง
อุกแล้วบ่แพทย์เดี๋ยวนี้อุกใจแล้วเจ้า
อุกใจเลย
อุกใจวันใดนี่ อืม
เออโต
บ่อนที่ว่าหมู่ดูถูกอีหลีนี่แหล้วเนาะ
อืมหมู่ดูถูกแฮง
หมู่ดูถูก ดูแคลนอะลีท่านหมอวะ โจรบ่อยากอยู่
แฮง
ในโลก
เออ
เว้าวะ
โลกอายหมู่
เทปผู้ใดมาแต่ใช้เทปน่ะ
อย่าพ่อ เทพอืมเทพ
ขนาดเทพยังเอาน้ำยาพ่อพอแพทย์
เทพยาพ่อเพิ่นมาให้พังมาให้ส่งให้เศร้าแล้ว
ยังบ่มีเงินซื้อขนาดเทพนะ
เออ
เทพยาพ่อเพิ่นมาให้พังมาให้โศกให้เศร้าเพิ่นว่าอย่ามาพังนี่ตื่มซ้ำ
เฮ็ดตื้มซ้ำ
ตื่มซ้ำบาดนี้
เอาแล
โอ้บ่มีความสุข้นำหมู่
เออ
ว
เจ้าเจ้าเล่าชูเพิ่นพังอยู่บ่
เพิ่นฮู้แล้ว
อ้าว
แบบนั้นก็เป็น
อืมเพิ่น
เฮ็ดตื้ม
เพิ่นตื้มพัง
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำตื้มซ้ำบาดโอ้
พังอยู่ก็ให้ไป
ไหลไปเองบาด
เอา
มีได้
บ่ไหว
แล้ว
เถื่อมาเป็นเถื่อเป็นเถื่อแล้วสักลงเลยนะก็มี
เออมานะไม่มีเป็นเทื่อเป็นเทื่อนี่
พอแพทย์มามามา
อันนี้ก็บ่โดนนี่
ฮะ
อันนี้ก็สิบ่โดนนี่นี่มันอยากมาเลยนี่มันอยาก
สิมาเลย
มันอยากมาเลยมันมันมันขึ้นมามัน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 จะต่ำโนต่ำต่ำมัน
อ้าว
เนาะ
ตัวอายหมู่นี่นะ
ลอง
อ่า
ลองต่ำมึงดูเผื่อนี่นะผู้มาใหม่เนี่ยเพิ่น
อ่า
บ่บ่เคยเห็นจักเทื่อใดจัก
ยังบ่เคยเห็น
อืม
มันต่ำแล้ว
อันนี้
อืม
มันอาการไปใดนะ
ตัวอายหมู่นี่นะ
อ่า
ตัวตัวคิดอายหมู่เฮานี่ชั่วแฮง
อ๋อ
เฮานี่ชั่วแฮงเกิดเป็นคนมานี่บ่คือหมู่
มันอยากต่ำตัวนี้
อืม
ต่ำบ่อนบ่คือหมู่นี้
อืม
ต่ำบ่อนบ่คือหมู่นี่
อย่างอื่นก็บ่ปานใดบ่
บ่ปานใดเรื่องลูกเมียก็ บ่ได้กินฮอด
หักต่ำอยู่
อ่า
ต่ำอยู่ต่ำบ่ได้เครียดหลายอันหลายอย่าง ซ้ำในใจหลายอันหลายอย่างอ่ะบ่ปานใด
อืม
ปัดมา หมู่มาซ้ำเติมอีกนี่นะซ้ำเติมว่า
เห็นบ่มากันชักยากันยังบ่ให้เงิน
อืม แน่วันนี้แหละนี่ว่าเฮาก็บ่กล้าแล้วเฮาก็บ่มีก็บ่ว่า
สิถามมาได้เนาะถามหมู่บ่ให้แล้วก็แล้ว
เออถามหมู่ว่าบ่อื่นเด้อแล้วก็แล้ว
ชามเข็มก็แสนห้าเอาแล้ว
แสนแสนนึงก็เอานะห้าสิบก็เอาเห็นหมู่ให้เฮาพอได้ซื้อน้ำซื้อหนังกินหมู่ว่า
ให้ก่อนเนาะ
ให้ก่อนก็บ่ถาม
อันนี้ได้ให้หรือบ่
บ่
อ้าวยาเฮาก็บ่มีอยู่แล้ว
บ่ บ่มีบาดนี้
บ่มียาบัดนี้
ชักดี
บ่มีมันก็เบิดเลย
ดีแล้ว ดีแล้วเมื่อเสย
ดีแล้วก็ไปแล้วเพิ่นว่าบ่อื่นย่านแล้ว
อื่นจากมืออื่นได้แล้ว
เมื่อใดแล้วเท่าโค
คันมีเงินคือบ่ถือมาโลด
เท่าโค
รถจักรก็มี
อืมเท่าโค จังให้ว่านั่นแหละ
ป๊าด
ขี่ขี่รถจักร
ใช่ว่าแล้วก็เพิ่นบ่เจมบ่งำนะหมู่บ่เจมบ่งำนะ
ขี่รถจักรมาอ้าง
ขี่รถจักรมาอ้างเจ้าอีกบ่
แต่ว่า ขี่รถจักรมาแล้วแหละ
อ๋อ
มาก็ซักยาดิแล้วก็เมื่อ
ขี่รถจักรมาอ้างอีกมาจากยายังขี่รถจักร
ซักยาเข้าไปแล้วว่าไปได้ได้ว่าบะสามสิบนาทีก็เบาแล้วแน่มันถึกมันน่ะนะ
โอ
เพิ่นเบาแล้วบ่เพิ่นเอา
้
มานี่เพิ่นว่าเราเอา
เมื่อนะ
อยู่พุ่นเด้ว่าของหมอเขาคือบ่ไปมันบ่ถึกเราอะ
โอ
ซัก้สี่เข็มเขาบ่จะมันบ่เซา
มาชักอยู่พี่สามเข็มแล้วเบาแล้วเมื่อแหละ
เออ เมื่ออะไรเด้มันมันถึกแล้วของเคยซักให้เราตะกี้
ป๊าดตุ
เออในครูได้
อืมในครูครับ
เออเออในครูคนมันลงไหลพุ่น
บ้านไหนน่ะ อืมจังๆหางเมื่อ
อืม มือ
บ่ให้เงินกะ
มองเงินก็บ่ให้ว่ามื้อนั้นมื้อนี้
ขี่รถจักรมาอ้าง
ในครูขี่รถจักรมาอ้างท่านหมอ
เออเออ
แม่น
นี่อันนี้นี่มันก็ต่ำอีกเลย
จำนะบ่ขี่รถจักร
เออต่ำได้เออ
เอ้า หมู่
เอ่อ
หมู่
อะนะมีเงินซื้อรถจักรแต่บ่
เออ เพิ่นเฮาว่า
บ่มีเงินให้เฮา
เงินมันบ่มีเฮาบ่มีจะกีบนี่นะ
เออ
เห็นว่ามาขึ้นมาเว้าท่าทีเออ
คิดว่าเจ้าบ่มีน่ะเพิ่นบ่ให้ก็ไล่ไปเนี่ย
เออเออยังว่าสิแม่นั่นขึ้นมาก็เว้าท่าทีนั่นมานั่งป้อให้หมดนี่
อืม
มานั่งป้อนี่เราก็ไปหา เว้าแบบบ่นั่นนี่นะ
ขี่ขี่เว็บไทยอีกนะ
เออใช่ไหมตามเบิ่ง
รถรถรถไทย
ขี่รถไทยครับ
เออ ต่ำตัวนี้ให้แกต่ำอีก
ต่ำขี่รถไทยมาต่ำตอนนี้
อืม
พอแพทย์อึ้งหรอบ่เจ้าผู้มาใหม่นะ
อึ้ง อึ้งเลยค่อยก็ได้
อืม
ถ้าว่ามีต่ำแฮงกว่านี้แฮงอึ้งกว่านี้ค่อยนะ
อืม
เพราะว่า มันเฮานี่
บ่คือหมู่
มันบ่คือหมูหมูเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดได้เบิด
เฮ็ดได้
ให้หมูข่มให้หมูเย็บซะเฮานี่แหละก็อย่ามัน
อืม มันแจบเช้านี่เนาะ
เออเออให้มันเจ็บให้มันเป็นสิเป็นอย่างไรเป็นซะ
มีบ่เทื่อคนขี่รถมานี่ละเล็ง
มี
ตลอดบ่
เออมาแล้วก็เร่งเร่งขึ้นก็เลยเฮ็ดหยังเอ้ย ไปเลยก็มี
ผู้ประทามก็มีบ่
เฮาก็ บ่ถามก็มีต่ำ
บางเทื่อกลายไปกลางบ้านนี่หมู่คู่เดียวเฮ็ดอยู่กับ บ่เอิ้นถามบ่สนใจก็มีบ่
บ่บ่ได้เอิ้นบ่บ่เขาบ่ได้สนใจนำเฮ็ดตากายไปเลยนะ
เจ้าก้มหน้าไปเลย
ก้มหน้าลักลี่อยู่นะ
ว้า
มื้อนั้นว่าจะไปงานดองเนาะ ไปฮอดห้านเวียดแล้วต่ำอยู่ห้านเวียด
อืม นั่งลงกับที่บ่ฮะ
ก้มหน้าไปเลย
บ่ตต่ำใจแฮงก้มหน้าไปเลย
ก้มหน้าไปเลย
โอ้สิเฮ็ด หาสิมาสักยาอีกนะฮะ
บ่แม่นดอกเนาะ
บ่แม่น
เขา เขาเขาเรื่องเจ้า
เห็นบ่เขาบ่เบิ่งซ้ำได้ข่อยกายมากายเลย
เออบ่เบิ่งครับ
บ่ได้เหลียวเบิ่งเจ้าซ้ำ
มันบ่มีทาง สิเอิ้นกินหยังจังซั่นจังซี่แบ่งแรงบางงานมากินนำข้อยเด้อซั่นสิบ่มี
อืม
อยู่นำยาพ่อคุมื้อนี่
มียาพ่อบ่ถิ่มจ้ะเนาะ
เออมีเออยาพ่อดี
อือๆๆ
ขึ้นเบิ่งไปกินลาบสันควายอะนะหมู่ยัง
เออเรียนบ่เลย เรียกเบิ่งแล้วก็ไป
เขาบ่ได้สนใจบ่
อืมบ่สนใจนำนะ
พอแพทย์อึกแล้วว่าตอนนี้
เฮา จนแหงเลย
เออ
จนจนว่าบ่มีอันเทียบเท่าเลย
เอ
อืมตอนนี้นะตอน
อต
หมู่บ่หมู่หมู่บ่เห็นเฮาในสายตา
นี้จนแหงอืม บ่เห็นมองบ่เห็นจักหน่อยเลยมองความ
เหมือนเหมือนขยะใน
อืมอืม
อันนี้ซื่อเนาะ
อืมให้หมู่เหยียบให้หมู่ย่ำ
เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็อย่าเหยียบย่ำกันไป
เหยียบย่ำกันไป
ทำได้ยังไงคนเหมือนกันก็
เหยียบไปซะ อืม
อย่างนั้นแบบนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
ให้เขาเหยียบไปให้เขาทำไป
ไม่ไหวแล้ว
เหยียบ
ให้เฮ็ดไป
เหยียบได้ก็เหยียบไปเนาะ
อืมเหยียบไป
ให้หมู่ห่างหมู่มีซะ
เฮาจนก็อย่ามันจังได๋ก็อย่ามันอยู่ไปวันนี้แล้วสาม เบิดชีวิต ชีวิตเฮา
เจ้าว่าแต่เทียนนี่
เออ
บ่มีไฟฟ้า
ทำไมใต้เทนั่นเบิดแล้วเด้
อืม
เทียนก็บ่มีใต้เดี๋ยวนี้
เทก็บ่มี อยู่
อืมฟ้า
เบิ่งกว่า
ตรงว่านี่ตะกี้เขาใต้มันเฮามามันปิดปิดก็ปิดแล้ว
อืม
อืมเป็นได้อันเทปนะ
คน
บ่คือว่าเอาไปส่งเทื่อนึงแล้ว
ไปส่งส่งเพิ่นว่าป้าแล้วอ่านั่นน่ะ
โอ้
ป้ามามาก็พังตื้มบาดนี่บ่ได้
พังแฮงตื้ม
บ่ได้บ่พัง
ต่ำ
มันต่ำเลย
เพลงไปได้เจ้าต่ำเพลงนะ
เพลงหยังก็อย่าเปิดบ่ได้
เพลงเกี่ยวกับความฮักบ่
เพลงหยังก็อย่าแค่เปิดแล้วบ่จักมันบ่จักนั่นแล้วมัน
คนเคยมีตู้เครื่องเสียง
อืมจะไปผู้เดียวเลยนะอย่าว่าอะไรกัน
มันยากย่างหรอบ่
เขาจะไปผู้เดียวเฮาแหละก็จะไปผู้เดียวหันบ่บ่สนใจกับหยังเลยนะ
อ้าว อย่าไปผู้เหลวเลย
เออ
เอาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
จนมันเฮามันบ่มีบนพึ่งบ่มีที่อิง
บ่มีบ่อนอิงแล้วตอนนี้พ่อน้องแพทย์
เออมีบนอิง
อืมอืม
มีบนเพิ่งมีบนอิงอิงคุบอันไหนก็บ่มาบาดนี้คว้าอันไหนก็บ่ได้บาดนี้เหลียวหาหยังก็บ่เห็น
อืม
อืมแล้วเฮาสิอยู่ไปนี่ ก็คืออยู่ไปนี่นะ
ด้านครึ่งบ่อยู่เนาะ
ย่านครึ่งบ่อยู่นะย่าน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 จึงบ่อยู่ย่านครึ่งบ่อยู่ในใจนะ
แล้วเฮ็ดบ่ได้กันจึงบ่อยู่นะ
ยังว่านี่แหละ
จึงบ่อยู่อย่าไปคิดชั้นใด